สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าเราจะมา เรียนกันในเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปิดไพ่ก่อน วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของ เมื่อตัวละครชนขอบเวทีแล้วให้มันเด้งสะท้อนกลับนะคะ เดี๋ยวไปดูพอยต์คุณครูต่อเลย จากคาบที่แล้วเราทำไงคะ เราทำให้ตัวละครมีเสียง ใช่ไหมคะ เราทำให้ตัวละครพูดสวัสดี แล้วก็ทำให้ตัวละครอะไรอีกคะ เดินไปข้างหน้า เราทำ3อย่างนี้แล้ววันนี้เมื่อตัวละครของเราอ่ะเดินไปข้างหน้าแล้ว ทีนี้เราจะให้มันสะท้อนกลับมานะคะ เมื่อเดินไปแล้ว ให้มันเด้งสะท้อนกลับมา ทีนี้เราทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะทำยังไงให้ตัวละครของเราอ่ะ เมื่อชนขอบเวทีแล้วให้มันเด้งสะท้อนกลับมานะคะไปดูพอยต์ของคุณครูเลย ตัวละครของเราสามารถเดินไปที่ขอบเวทีแล้วสามารถสะท้อนกลับมาได้นะคะ ทีนี้เราไปดูว่า ต้องทำยังไง ทบทวนเนื้อหาก่อนนะคะ ทบทวนเนื้อหาจากคาบที่แล้ว ที่เราเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วอ่ะ เราเรียนอะไรไปแล้วบ้าง ทีนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียน ดูว่าสิ่งที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วอ่ะเราเรียนกันในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนะ บล็อกคำสั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นักเรียนจำได้ไหมคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่กลุ่มบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่คือบล็อกคำสั่งอะไร ลองบอกคุณครูสิคะ บล็อกคำสั่งการเคลื่อนที่อยู่ในกลุ่มบล็อกคำสั่ง motion นะคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย motion แล้วถ้าเมื่อเราต้องการให้แมวของเราเคลื่อนที่เราจะเลือกบล็อกคำสั่งอะไรเอ่ย เลือกอะไรจำได้ไหมเราก็เลือกในส่วนของ move นะคะ move และนักเรียนสามารถกำหนดค่าที่เราต้องการได้ เราอยากให้มัน move 10 50 100 นักเรียนก็ใส่ไปเลยนะคะ เพื่อใช้สำหรับให้ตัวละครเคลื่อนที่ตามค่าที่กำหนดนะคะ เอาตัวต่อไปบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับการทำซ้ำ การทำซ้ำของเรามีอยู่2ตัวด้วยกัน ยังจำได้ไหมเอ่ย มี repeat แล้วก็มี forever มาดูอยู่ในไหน อยู่ใน control นะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ forever คือการวนซ้ำแบบไม่สิ้นสุดก็คือทำซ้ำแบบไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะกดที่คำว่าหยุดมันถึงจะหยุดนะคะ ตัวต่อไป Repeat นะคะ repeat 10 อันนี้ repeat 10 ก็คือการระบุจำนวนรอบให้มันทำซ้ำ10 รอบนะคะ ถ้า repeat 5 ก็คือให้ทำซ้ำกี่รอบ 5 รอบนะคะตัวต่อไป บล็อกคำสั่ง say นะคะบล็อกคำสั่ง say ก็คือบล็อกคำสั่งที่ให้ตัว sprite ของเราอะพูดนั่นเองนะคะ อยู่ในกลุ่มบล็อกคำสั่งไหนคะ อยู่ในกลุ่มบล็อกคำสั่ง look คุณครูบอกแล้วว่าอะไรที่เรามองเห็นจะอยู่ใน look เสมอทีนี้บล็อกคำสั่ง look เราก็เลือกในส่วนของคำว่า say hello for 2 seconds นะคะ ก็คือการให้มันพูดคำว่า hello เป็นเวลา 2 วินาที ใช้สำหรับให้ตัวละครพูดตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะคะนักเรียนอาจจะกำหนดแค่ 1 วินาที 0.5 อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เรากำหนดนะคะ ตัวต่อไปบล็อกคำสั่ง sound ก็คือที่เรานั้นที่เราให้แมวร้องให้เป็ดร้องหรือว่าบันทึกเสียงเราเองก็จะอยู่ใน sound นะคะ sound ก็ชื่อบอกแล้ว กลุ่มบล็อก sound วันนั้นเราใช้อะไรใช้คำสั่งไหนคะ play sound ก็คือให้มันส่งเสียงร้องจนกว่าจะจบเสียงนั้นน่ะ ก็คือให้มันร้องไปเรื่อยๆจนจบเลยนะคะ เราก็เลือก play sound วันนี้หน้าที่ของเรานะคะ คุณครูให้นักเรียนดูขั้นตอนการเขียนสคริปต์เพื่อให้ตัวละครแมวของเราอ่ะเดินไปในทิศทางซ้าย ทิศทางขวา และเมื่อชนขอบเวที ให้มันหันหน้ากลับและเดินในทิศทางที่ตัวละครหันหน้าอยู่นะคะ สมมุติว่ามันชนแล้วมันหันหน้าไปทางขวา มันก็เดินขวา มันชนแล้วมันหันหน้าไปทางซ้าย มันก็เดินซ้าย คือให้หัวกับตัวเนี่ยตั้งอยู่เป็นปกตินะคะ นี่คือผลลัพธ์ ก็คือเมื่อตัวละครชนปั้มเด้งกลับเห็นไหมคะ เมื่อตัวละครของเราเดินถึงขอบเวทีมันก็เด้งกลับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนในการทำว่าทำยังไงนะคะ แต่เรามาดูก่อนว่ากลุ่มบล็อกคำสั่งที่เราจะต้องเรียนเพิ่มในวันนี้มีบล็อกคำสั่งอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ก็อยู่ในไหนคะ อยู่ใน motion นะคะ การเคลื่อนที่ คุณครูใช้ในส่วนของคำสั่ง if on edge bounce นะคะ ก็คือ เมื่อตัวละครชนขอบแล้วให้สะท้อนกลับ เมื่อตัวละครชนขอบแล้วให้สะท้อนกลับ คุณครูก็จะใช้ if on edge bounce นะคะ ใช้สำหรับตรวจสอบว่าตัวละครชนขอบหรือไม่ ถ้าชนแล้วก็ให้สะท้อนกลับมานะคะ ตัวต่อไป set rotation style นะคะ ก็คือการกำหนดรูปแบบการหมุน มีให้หมุนซ้ายนะคะ ก็คือ left right ก็คือการหมุนซ้าย rotate don't rotate ก็คือห้ามหมุนนะคะ ส่วน all around ก็คือหมุนรอบไปเลยนะคะ มีให้เลือก 3 ตัวด้วยกัน ใช้กำหนดทิศทางการหมุนให้ตัวละคร ตัวต่อไปบล็อกคำสั่งเปลี่ยนชุดตัวละคร เปลี่ยนชุดตัวละครหรือเปลี่ยนท่าทาง จากที่ยกมืออย่างนี้ ยกมือขึ้นอีก ขยับแข้งขยับขาแบบนี้เราเรียกว่าเปลี่ยนชุดตัวละครนะคะ ใช้คำสั่งไหน คุณครูบอกแล้วว่าอะไรที่เรามองเห็นจะอยู่ใน look เสมอ การเปลี่ยนท่าทางก็คือการทำท่าทางให้คนอื่นมองเห็น มันก็ต้องอยู่ใน look ใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเราเลือกกลุ่มคำสั่ง look แล้ว เราเลือกบล็อกอะไร เราก็เลือกในส่วนของบล็อก Next Costume นะคะ ใช้สำหรับเปลี่ยนชุดตัวละครก็คือเปลี่ยนท่า ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสลับไปมาอย่างนี้ หรือว่าก้าวเดินก้าวขา ขวาขวาซ้ายขาขวาขาซ้ายแกว่งแขน อันนี้เราเรียกว่า Next Costume ก็คือการเปลี่ยนชุดหรือเปลี่ยนท่าทางนั่นเอง เหมือนแมวตัวนี้รูปมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะท่าเริ่มต้น เมื่อมันเปลี่ยนมันก็ดึงแขนมาข้างหลัง เมื่อมันจะไปอีกมันก็ดึงแขนมาข้างหน้า อันนี้คือการเปลี่ยนท่าทาง เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปลองลงมือทำดูนะคะ เดี๋ยวคุณครู ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะไปแชร์หน้าจอในส่วนของโปรแกรม Scratch ให้นักเรียนดูขั้นตอนที่คุณครูทำให้ดีนะคะ ว่าคุณครูมีขั้นตอนการทำยังไง แล้วเดี๋ยวนักเรียนจะต้องอธิบายบล็อกคำสั่งที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะว่าคุณครูใช้บล็อกคำสั่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูแชร์โปรแกรมก่อนนะคะ อันนี้ก็คือหน้าจอโปรแกรม Scratch ของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มให้แมวหรือตัว sprite ของเราอะเปลี่ยนท่าทางชุดท่าทางชุดการเดินอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำยังไงให้ตัว sprite ของเราอะเปลี่ยนท่าทางการเดินนะ ให้มีท่าทางที่ดีวันนี้คุณครูให้นักเรียนเปลี่ยนตัวละครใหม่ดีกว่า เราไม่เอาตัว sprite นี้แล้ว เพราะว่าตัว sprite เนี่ยเราทำงานมากี่คาบแล้ว หลายคาบแล้วเราเบื่อแล้ว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณครูไม่ต้องการตัว sprite ตัวนี้ คุณครูต้องการตัว sprite ตัวใหม่ คุณครูทำยังไงคะ คุณครูก็ไปคลิกที่ถังขยะ ปึ้งเข้าไป ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ทีนี้เราจะเอาตัวละครที่ไหนคะ เราก็ไปเลือกตัวละคร เลือกตรงไหนเอ่ย เลือกที่รูปแมวที่อยู่มุมขวาล่างเห็นไหมคะ Choose a sprite Choose a sprite คุณครูอยากได้ตัวละครแอนนาคนนี้ คุณครูก็คลิกเลือกแอนนามานะคะ แอนนาของคุณครูตัวใหญ่มากเลย คุณครูก็ลดไซส์ให้เหลือสัก50แอนนาจะได้สวยๆเท่าขนาดเวทีนะคะ ทีนี้ เมื่อเราได้ตัวละครแล้ว ทีนี้ทำไงคะ เมื่อได้ตัวละครมาแล้ว เราก็ต้องเขียน บล็อกคำสั่งให้มันว่าตัวละครของเราอ่ะจะต้องทำงานยังไง ทีนี้คุณครูก็จะนำบล็อกคำสั่งต่อไปเนี้ย มาเรียงต่อกันเพื่อให้ตัวละครของคุณครูเคลื่อนที่แล้วก็เปลี่ยนท่าทาง คุณครูจะใช้ when click หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวคุณครูปรับให้เลย คุณครูจะใช้ในส่วนของ when click แล้วคุณครูก็จะสั่งให้ตัวละครของคุณครูเนี่ยเดิน เห็นไหมคะ when click move แล้วก็ look ก็คือให้เปลี่ยนท่าเมื่อกี้ next costume เมื่อเปลี่ยนท่ามันเดินอะไรอย่างเงี้ยคุณครูจะให้มันทำตลอดเลย คุณครูขี้เกียจคลิก run ธงเขียวทีละครั้งทีละครั้ง คุณครูก็ใช้อะไร control แล้วก็เลือก forever นะคะ ก็คือสั่งให้มันทำซ้ำตลอดเลยนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนลองช่วยคุณครูเรียงสิคะว่า คุณครูจะต้องเรียงบล็อกคำสั่งไหนเป็นลำดับ1 2 3 4คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเราต้องทำอะไรคะ นำ when click มาใส่ไว้ลำดับหนึ่งเสมอเพื่อให้โปรแกรมของเรา run ได้ใช่ไหมคะ เมื่อคลิกที่ธงเขียวให้ตัวละครนี้ทำไงคะ ก็ต้องเดินใช่ไหมคะ เมื่อตัวละครนี้เดิน เดินแล้วทำไงต่อ เมื่อเดินแล้วก็ให้เปลี่ยนท่าทาง เอาไหนดูซิ เห็นไหมคะ อ้าว กดทีเดินที กดหนึ่งครั้ง เดินหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้ง เดินหนึ่งครั้ง ทีนี้คุณครูขี้เกียจกดแล้วเห็นไหมกดหนึ่งครั้งเดินหนึ่งครั้ง คุณครูทำไงคะ คุณครูก็เอา forever มาครอบที่คำสั่ง move กับ next costume ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์เมื่อเราเอา forever มาครอบนะคะ อ้าว run โอ้ ไปเร็วมากเลย แล้วก็ตอนนี้ปัญหาของเราคืออะไรคะ ปัญหาของเราคือเมื่อตัวละครไปถึงขอบเวทีแล้ว มันก็ไปติดอยู่ที่ขอบเวทีเลยใช่ไหมคะ มันไม่ยอมกลับมา เราต้องไปดึงมันกลับมาแบบนี้ แล้วเมื่อเรากด run ไปอีก มันก็ไปเด้งอยู่ที่ขอบเวทีอีกไม่กลับนะคะ ฉะนั้นเราต้องหา คำสั่งมาช่วยให้ตัวละครของเราตัวนี้เมื่อชนขอบเวทีแล้วให้มันเด้งสะท้อนกลับมา เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราสามารถนำบล็อกคำสั่งอะไรมาใส่เพื่อให้ตัวละครของเราตัวนี้เมื่อชนขอบเวทีแล้วสามารถเด้งกลับมา เราจะใช้คำสั่งอะไรคะ เราก็ไปเลือกในส่วนของ motion แล้วก็เลือกอะไรคะ if on edge bounce ตัวนี้นะคะ if on edge bounce ก็คือเมื่อตัวละครของเรานะคะ เด้งชนขอบเวทีแล้วให้มันสะท้อนกลับมาเราลองเอาไปใส่ซิใส่ข้างล่าง next costume เลย แล้วก็ run ดู อ้าวทำไมตัวละครของเรากลับหัว ทำยังไงดีอ่ะทำไมไม่เดินเป็นธรรมชาติ คนอะไรเดินเอาหัวขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ คนอะไรเอาหัวเดินขึ้นข้างบน เอาหัวลงข้างล่าง เอาขาขึ้นข้างบน เดินแบบนี้ถูกต้องไหมคะ เอาหัวลงข้างล่าง เอาขาขึ้นข้างบน คนเราเดินแบบนี้ไหม คนเราไม่ได้เดินแบบนี้ มันผิดธรรมชาติ ฉะนั้นเราต้องทำให้มันเป็นธรรมชาติ เมื่อมันสะท้อนไปแล้ว มันก็จะต้องหันซ้ายหันขวา ตามการหมุนของตัวละครอ่ะ ทีนี้คุณครูบอกแล้วว่าถ้าตัวละครอ่ะ เมื่อชนขอบเวทีแล้ว ให้เราจัดการให้ตัวละครอ่ะ หมุนทำไงคะ เกี่ยวกับให้มันหมุน ไม่ให้มันกลับหัว เราไปเลือกอะไร เราก็ไปเลือก set rotation style ตรงนี้ set rotation style ก็คือ left right เมื่อกำหนดการหมุนก็คือเมื่อเด้งไปแล้ว ทีนี้เด้งไปแล้วต้องหมุนกลับมาใช่ไหมคะ เวลาหมุนก็เรากำหนดให้มันหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเท่านั้นนะคะ ทีนี้คุณครูจะเอา set rotation style นี้ไปใส่ข้างใต้ when click เพื่อเป็นการกำหนดครั้งเดียวว่า เมื่อคลิกที่ธงเขียวให้ตัวละครเนี่ยเซตค่าเลยว่าคุณต้องหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ เมื่อหมุนซ้ายหมุนขวาเสร็จคุณก็เดินเปลี่ยนท่าไปเรื่อยนะคะเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์ อ่ะ stop ก่อน อ่ะลอง run ใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ตัวละครของเราเมื่อเราเซตแล้ว มันก็จะเดินหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ตาม step ตามการเต้น แต่ตอนนี้ตัวละครของเราเต้นอยู่ตรงไหนคะ เต้นอยู่ที่ฉากสีขาวๆเนี่ยไม่สวยเลยแล้วก็ไม่สมจริงด้วย ทีนี้คุณครูก็จะทำการเพิ่มฉากให้กับตัวละครตัวนี้ คุณครูจะต้องไปที่ตรงไหนคะ ไปที่ตรงไหนใครจำได้บ้างเอ่ย ไปตรงที่มุมล่างขวาที่เป็นรูปภูเขานี้นะคะ แล้วก็เลือก Choose a backdrop นะคะ Choose a backdrop มันก็มีให้เลือกเยอะเลย ตอนนี้ตัวละครของคุณครูเต้นอยู่ คุณครูจะให้มันไปเต้นกลางทะเลทรายหรือในป่ามันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ฉะนั้นคุณครูจะต้องเลือก music แล้วก็ให้มันเต้นบนเวทีนะคะ จะได้สวยงามเห็นไหมคุณตัวละครของคุณครู เต้นบนเวทีแล้ว ทีนี้เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเขียนสคริปต์ให้กับเวทีด้วย อันนี้คุณครูเขียนสคริปต์ให้กับตัวละครเสร็จแล้ว ทีนี้คุณครูจะเขียนสคริปต์ให้กับเวที คุณครูก็ไปคลิกในส่วนของ stage ตรงนี้เห็นไหมคะที่เมาส์คุณครูอยู่ คลิกที่ stage นะคะ คลิกที่ stage ตรงเวที นักเรียนเห็นไหมคะ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นขึ้นเวทีมา ฉะนั้นเมื่อขึ้นเวทีมาแล้ว เราก็จะสามารถเขียนบล็อกคำสั่งให้กับเวทีได้ คุณครูก็เลือก when click มาอันที่หนึ่งเลย when click เมื่อคลิกที่ธงเขียว เมื่อคลิกที่ธงเขียวทำไงคะ คุณครูอ่ะจะให้เวทีของคุณครูเปลี่ยนสีทีละ 25 คุณครูก็ change color effect by 25 ให้เปลี่ยนสีทีละ 25 เอาลอง run ดูสิ พอเราคุณครูคลิกทีมันก็เปลี่ยนสีที ทีนี้คุณครูก็ขี้เกียจคลิกแล้วอะคุณครูทำไงอะจะให้มันเปลี่ยนสีเรื่อยๆทำซ้ำๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยทีละ 25ทำไงคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็เลือกในส่วนของ Control แล้วก็เลือกในส่วนของ Forever นะคะ อ่ะ ลอง run ผลใหม่สิ Control Forever ลอง run สิ เห็นไหมคะ เวทีของเรากระพริบกระพริบกระพริบ อ่ะ ไปดูฉากใหญ่สิ ตอนนี้คุณครูนะคะ เขียนคำสั่งให้ เขียนสคริปต์ให้หนึ่งตัวละคร คืออะไร เมื่อเดินไปชนขอบให้เด้งกลับนะคะ แล้วก็ให้มีการเซตให้มันหมุนซ้ายหมุนขวา ให้มีการเปลี่ยนท่าทางก็คือ next costume นะคะ ทีนี้ในส่วนของเวที คุณครูใช้คำสั่ง change color effect ก็คือการเปลี่ยนสีทีละ 25 สี วันนี้นะคะคุณครูมีทั้งหมด 4 คำสั่งนะคำสั่งเดิมๆที่ใช้ก่อนหน้านี้นักเรียนคงจะจำได้ when click นักเรียนก็รู้แล้ว move ก็รู้แล้ว ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวคุณครูทบทวนแค่ 4 ตัวนี้ที่เราเรียนเพิ่มเติม ก็คือในส่วนของ next costume 1 next costume ก็คือการเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางเปลี่ยนชุดตัวละครท่าทางของชุดตัวละคร 2 if on edge bounce ก็คือเมื่อชนขอบเวทีแล้วให้มันเด้งหรือให้มันสะท้อนกลับมานะคะ ตัวที่ Set rotation slide ก็คือการหมุนของตัวละคร ให้หมุนแบบซ้ายขวานะคะ ก็คือเซตไว้เลยว่าให้ตัวละครหมุนแบบหันซ้ายหันขวา ตัวที่ 4 Change Color Effect by 25 ก็คือการเปลี่ยนสีทีละ 25 นั่นเองนะคะ ตอนนี้วันนี้เรามี 4 บล็อกคำสั่งนะคะ อ่ะคุณครูกด stop ก่อน วันนี้นะคะเราเรียนไป4บล็อกคำสั่งเมื่อกี้คุณครูทบทวนให้แล้ว ฉะนั้นหน้าที่ของนักเรียนให้นักเรียนไปเขียนคำอธิบาย สคริปต์ตัวละคร สคริปต์ของฉากที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ ให้เขียนอธิบายเหมือนเดิมว่า บล็อกคำสั่งแรกอ้าวเมื่อคลิก when click ก็อธิบายเหมือนเดิม เมื่อคลิกที่ธงเขียว move 10 step เมื่อ move 10 step ก็คือเดินไป 10 step อธิบายเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณครูจะแคปรูปบล็อกคำสั่งที่เราทำกันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนอธิบายบล็อกคำสั่งเหมือนเดิม เมื่อนักเรียนอธิบายบล็อกคำสั่งเสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มวิชาวิทยาการคำนวณในอัลบั้มของตัวเองนะคะ วันนี้เรามีงานให้อธิบายสคริปต์ ตัวละครกับสคริปต์เวที 2 ชิ้นนะ ส่งมาเป็นงานเดียวกันเลย ฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ มาดูว่าคุณครู